อ้าวครับผม กับเมนูอะไรวันนี้นะฮะอันนี้คือ เป็นชุดหมูนะหมูสดเนื้อหมูสดที่เขาแบบจะเป็นชุดลาบเขาเจ้าอ่ะพี่น้องนะฮะ ก็ขายชุดหนึ่ง30 บาทนี่30 บาทนี่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ได้พี่น้องนี่ ข้างในมันเนี่ย ก็จะมีพวกหนังพวกตับพวก เสี่ยงจี้แล้วก็ไส้แล้วก็เนื้อนะครับก็ชุดลาบนั่นแหละนะครับแต่ก็ทำเป็นแบบมินิสำหรับคนมากินเองเด้ นะสำหรับคนชอบทำกินเองนี่ก็จะประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้ นี่ นะครับเนื้อหนังอะไรประมาณนั้นแหละอันนี้เราจะทำเป็น ลาบหมูแต่ว่าไม่ลาบหรอกเพราะว่าไม่ได้มีเขียง <laughs> บ่ได้เอาเขียงมานำพ่อพี่น้องนะมนุษย์อยู่หอนะฮะ เราจะทำเป็นก้อยหมูก้อยหมูสุก กินสุกเด้อพี่น้องบ่ได้กินดิบเด้ นะฮะทำก้อยหมูสุกนี่ได้ประมาณนี้30 บาทได้เยอะนะนี่ นะพร้อมผักอีก5 บาทรวมแล้วเป็น35 บาท <laughs> เอาโอเค แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเติมน้ำลงไปแล้วเราก็ไปต้มน้ำให้เดือดแล้วก็จะทำการลวกหมูให้สุกนะครับ อ่ะนะครับไปตั้งเตานะน้ำเดือดแล้ว ก็เราเอาก็ลวกหมูนะฮะหมูเราก็หั่นเป็นชิ้นแล้วนี่ฮะเนี่ยหั่นเป็นตอนแล้วนะฮะ ไม่ได้สับนะอันนี้หั่นเป็นชิ้นนะครับจากนั้นก็ลวกให้สุก ลวกให้สุกนี่ใช้น้ำร้อนเทลงไป นะครับไม่มีกระชอนลวกเด้ใส่การลวกแบบบ้านๆเอาไปพี่น้องนะครับใช้การลวกแบบบ้านๆเอา นะฮะแค่นี้ก็ลวกไปสัก 2-3 น้ำอ่ะนะฮะลวกไปสัก 2-3 น้ำให้มันสุกนี่นะ ประมาณนี้ นะครับมันก็จะได้กลิ่นไอของสมุนไพรด้วยนะครับ อ่ะ คนคนคนไปนะฮะลวกสัก3น้ำเอาพี่น้อง สะดุ้งน้ำร้อนเห็นไหม แล้วแต่ใครชอบความสุกนะแต่ผมก็ จะ สัก 3-4 น้ำผลของผมอะนะฮะอ่ะประมาณนั้นนะแต่ลวกเยอะมันไม่ดีหรอกมันแข็ง มันเหนียวมันยังไงเนื้อมันจะออกแบบกระด้างกระด้างหน่อยต้องลวกให้มันพอดีนะครับอ่ะ นะครับ โอเค นะฮะพอ <coughs> ลวกเสร็จก็เอาพวกหนัง พวก ตับพวกเครื่องในนี่แหละนะฮะพวกไส้นี่แหละนะใส่ลงไปต้ม ให้สุกนะฮะ ต้มให้สุกไว้พี่น้อง นะครับต้มให้สุกจากนั้นก็เอาไปหั่นนี่หั่นรวมแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ หั่นรวมกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้หนังไส้ตับอะไรเนี่ยนะฮะก็พร้อมปรุงเลย นะครับอันนี้สุกแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วพร้อมปรุงนะฮะ เราก็จะ ปรุงนี่ยานว่าแสบจะใส่ผงชูรสก่อนหมู่เลย <laughs> ใส่ผงชูรสก่อนเพื่อนเลยนะกลัวไม่อร่อย จากนั้นก็น้ำปลาตามสูตรน้ำปลามะนาวพริกป่นผักอะไรก็ว่ากันไปคือคนก็ยังคนลาบแหละพี่น้อง นะครับซอยเป็นตอนก็เอิ้นก้อยละฟักมุนๆก็เอิ้นลาบละซ้ำนั่นละมีอยู่ซ้ำนี้ตัว <laughs> เอานะฮะใส่มะนาวลงไปกลิ่นมะนาวเนี่ยหอมมาก นะฮะ นี่ชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะไม่ชอบเปรี้ยวเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็จากนั้นก็ มะนาวใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็ ใส่ผักก่อนเลยนะฮะ ฮาลังคนเนี่ยใส่ผักที่หลังไม่ใช่คนส่วนมากอ่ะใส่ผักทีหลังนะผมใส่ผักก่อนเลย <laughs> มันจะได้ไม่เหมือนชาวบ้านไงเวลาทำนะฮะ ก็ใส่ผักเสร็จก็ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วแค่นั้นก็จบแล้วแค่นี้แหละ นะครับง่ายๆนะครับนี่คนเนี่ยมันเข้ากันซะก่อนนะครับนี่ กลิ่นผักกลิ่นอะไรหอมขึ้นมาเลยหอมมะนาวด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะจากนั้นก็ เราก็จะ ใส่พริกป่นลงไป แบบถ่ายตอนกลางคืนนี่สีก็ไม่สวยนะแต่ว่ามันก็พอดูได้อยู่นะครับนี่ พริกป่นลงไปชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะ นะครับ นะครับใส่ อันนี้ลงไปนะครับ เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อยคนแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจบเลยแค่นี้แหละเราก็จะได้ ก้อยหมูสุกที่แสนอร่อยของเรานี่คุณได้ปานวาสีแสบคุณนี่เดี๋ยวนี้ <laughs> มันอร่อยอยู่แล้วแหละเบสิกการปรุงมันก็มีแค่นี้เนาะนี่เห็นไหม ประมาณนี้ยังไม่ใส่ข้าวคั่วมันก็สีมันก็อาจจะดูไม่เหมือนลาบไม่เหมือนก้อยหน่อย นะทีนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปก็จะเหมือนเป็นมันกลายเป็นลาบเป็นก้อยทันทีนะเห็นไหมถ้าไม่ใส่มันจะเป็นยำนะถ้าใส่จะเป็นลาบเป็นก้อยทันที เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคนนี่มันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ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 นี่เห็นไหม นะแค่นี้เราก็เสิร์ฟใส่จานแล้วก็ไปกินเลยอันนี้เราจะ ทำเป็นแบบราดข้าว ทำเป็นแบบราดข้าวได้ไหมพี่น้องมีจานเดียวเฮ็ดเป็นอาหารจานเดียวก็ได้ลาบเนี่ยพวกลาบพวกก้อยเนี่ย ตักราดข้าวเป็นอาหารจานเดียวก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เราไม่กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้ก็อร่อยเหมือนกันนี่จะได้ประมาณนี้ เป็นไงสีสันอาจจะดูไม่สวยแต่ว่ารสชาตินี่ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนพุนเดเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา นั่นแหละ ประมาณนี้นะเสิร์ฟใส่จานเป็นกับข้าวจานเดียวก็จะประมาณนี้เนาะนะครับมา ทีนี้ก็ได้เวลา กินข้าวกันแล้วกับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือ อาหารจานเดียวอวยผิดถึกทางมาเนี่ย ต้องอวยทางไหนหมูมันถึงจะเยอะๆ <laughs> ข้าวแบบพูนๆเขาเรียกอาหารจานเดียวนะฮะ ราดด้วย ก้อยหมูนะฮะถ้าสับละเอียดเขาเรียกลาบหมูนะฮะแต่ถ้า หั่นเป็นชิ้นเขาเรียกก้อยหมูเอิ้นก้อยแล้วกันพี่น้องนะฮะเอานะฮะ ก็ราดใส่ข้าวเจ้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กินกับข้าวเจ้าที่จริงกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันอร่อยมากกว่าข้าวเจ้าด้วยแต่ว่า กินกับข้าวเจ้าก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ โว้ ใบผักกระเดาดิบจักหน่อยนึง หายอดอ่อนไม่ได้ กินใบแก่ๆไปก่อนนะฮะ หามาเลยเพื่อนเรา นี่แหละ ตอนที่ทำงานที่กรุงเทพอ่ะ ตอนที่ทำงานที่กรุงเทพอ่ะ เขาก็มีแบบอย่างนี้แหละในโรงอาหาร นะฮะโรงอาหารโรงงานนี่แหละ มันก็จะมีประเภทลาบประเภทส้มตำนะเขาก็กินราดข้าวอย่างนี้แหละนะฮะกินราดข้าว ใส่ข้าวเจ้าอย่างนี้แหละอาหารจานเดียวนะฮะแต่มันก็มีหลากหลายให้แต่ว่าข้าวเหนียวเขาไม่มีให้แค่นั้นเอง นะไปทำงาน อาหารโรงงานอะนะฮะที่เขามีสวัสดิการให้หรือขายในโรงงานมันจะไม่ค่อยมีข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเจ้าแล้วก็ ประเภทอาหารต่างๆก็หลากหลายเหมือนกันอาหาร เหนือใต้ออกตกมีหมดนะฮะเหนือใต้ออกตกมีหมด อีสาน ประมาณนี้ ถ้าทำแซ่บกินกับข้าวกับอะไรก็อร่อยกินกับข้าวเจ้าก็อร่อยเหมือนกันนี่ เขาขายเป็นชุด ชุดละ 30 บาทนะครับพี่น้องนะฮะ ชุดละ 30 บาทก็ได้ประมาณนี้ ตับไตไส้พุงนะฮะ ได้มาครบเลย แล้วก็ได้ราดข้าวประมาณนี้ อันเนี้ยกินเหลือนะ เขาเรียกว่ากินเหลือ กินไม่หมดหรอก แต่ว่าเฮ็ดคือส่งหลายๆ ซื่อถ่ายคลิป <laughs> แต่ที่จริงกินไม่ได้กินเยอะนะฮะ ถ่ายคลิปก็ต้องเฮ็ดหลายๆ ซื่อละ เอา แต่ว่าก็กินหมดเหมือนเดิมแหละ เพราะว่ามันอร่อย เราทำเอง เพราะว่ากลิ่นมะนาวเนี่ยนะฮะ หอมมาก หอมกลิ่นมะนาว กินแล้วมันสดชื่น มันบาน เสียอย่างเดียวนะฮะ เสียอย่างเดียวก็คือว่าพริกขั่ว พริกขั่วที่เราใช้เนี่ย มันเป็นพริกที่ซื้อมา ข้าวคั่วที่เราใส่ก็เป็นข้าวคั่วที่ซื้อมา ถ้าแบบคั่วข้าวคั่วเอง คั่วเองนะฮะ แล้วก็ทำพริกป่นเองเนี่ย มันจะหอม มันจะแซ่บ ทำลาบไม่ยากนะฮะ ทำลาบไม่ยาก อยู่ที่พริกกับข้าวคั่ว พริกคั่วเอง โขลกเอง ตำเอง กับข้าวคั่วตำเอง โขลกเองนะฮะ อร่อยนะฮะ ที่เหลือก็แล้วแต่ฝีมือว่าหนักจะหนักเค็มหนักเปรี้ยว มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเสน่ห์ของมันจริงๆ คือข้าวคั่วกับพริกป่นนั่นแหละนะฮะ เกี่ยวกับประเภทลาบหรือก้อยนะฮะ กับเมนูที่มีชื่อว่า ก้อยหมู ก้อยหมู ถ้าสับละเอียดเขาเรียกลาบหมู ทำเป็นชิ้นเขาเรียกก้อยหมู ก็แล้วแต่สิเอิ้น โอเค แซ่บหมดทำปูม